สงครามกองอวยหนึ่งในสิ่งที่คู่กับอนิเมะแนวฮาเร็ม มีฮาเร็มก็ต้องมีกองอวย มีกองอวยก็ต้องมีฮาเร็ม เรียกได้ว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องคู่กันนะ และสิ่งที่ตามมากับกองอวยก็คือ การขิงว่าตัวละครของใครน่ารักกว่า และใครมีสิทธิ์เป็นนางเอกมากกว่า ซึ่งผมบอกเลยว่ามันเป็นสีสันอย่างหนึ่งของอนิเมะแนวฮาเร็มเลยนะ แต่ผมก็เชื่อว่ามีใครต่อหลายคนที่มีความคิดประมาณว่าจะเลือกไปทำไมล่ะ ก็เหมาเลยสิ และนี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นภายในเรื่องนี้ อ้าวเชี่ยเผลอ spoil ไม่หรอกไม่หรอก เพราะมัน spoil ตั้งแต่ชื่อเรื่องแล้วกับ Kanojo mo Kanojo จะคนไหนก็แฟนสาว และสำหรับในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปหาเหตุผล ว่าทำไมคุณต้องดูเรื่องนี้ เหตุผลที่1 Kanojo mo Kanojo คือผลงานของอาจารย์ฮิโรยุกิ หากเพื่อนๆไม่คุ้นชื่อกันสักเท่าไหร่ งั้นถ้าผมบอกว่านี่คืออาจารย์ที่แต่งเรื่อง นักเขียนสุดป่วนกับผู้ช่วยสุดแก่ และอะโหยัยโง่ล่ะ ผมว่าทุกคนเนี่ยต้องเคยดูหรือไม่ก็ต้องเคยได้ยินชื่อกันบ้างแหละ ซึ่งบอกเลยว่าอาจารย์คนนี้สุดติ่งในด้านความกาวสุดๆ เอาแค่ผลงานที่ผ่านๆมาเนี่ยตัวละครธรรมดาธรรมดายังหายากกว่า การตามเก็บมังงะของค่ายรักพิมพ์ซิอีก ซึ่งบอกเลยว่าหากใครที่ต้องการอนิเมะแนว comedy school life ฮาเร็มดีๆเนี่ยถึงจะกาวนิดหน่อยก็เถอะนะ ผมบอกเลยว่าเรื่องนี้พลาดไม่ได้เลยล่ะ จะว่าไปแล้วมันกาวนิดหน่อยจริงเหรอ นิดเดียวก็เชี่ยแล้ว เหตุผลที่2 Kanojo mo Kanojo กับตรรกะของตัวละครที่โคตรกาว ก็อย่างที่บอกในข้อ1ว่าการหาตัวละครธรรมดาธรรมดาในผลงานของอาจารย์ฮิโรยุกินั้นมันหายากกว่าการตามเก็บหนังสือของค่ายรักพิมพ์ซิอีก ซึ่งผมก็ไม่ได้ล้อเล่นนะครับ มันจะมีคนปกติที่ไหนที่คิดจะขอแฟนคบซ้อนกัน หรือจะมีแฟนสาวที่ไหนที่ยอมให้แฟนหนุ่มนั้นคบซ้อนได้ล่ะ ซึ่งบอกเลยว่าตัวละครในเรื่องนี้มาพร้อมกับความกาวที่โคตรจะกาว และตรรกะการคิดที่โคตรจะกาวเช่นกัน ในใครตามหาอนิเมะแนว comedy ฮาๆกาวๆแล้วก็อย่าพลาดเรื่องนี้ล่ะ เหตุผลที่3 Kanojo mo Kanojo คืออนิเมะแนว comedy ฮาเร็มที่ของโคตรดี หากจะหาอนิเมะแนว comedy school life ฮาเร็มดีๆสักเรื่องแล้วก็บอกเลยว่าในยุคนี้หาค่อนข้างยากนะ ไม่ใช่ว่ามันไม่มี แต่มันมีน้อยมาก แถมคุณภาพแอนิเมชันเนี่ยก็ไม่ค่อยดีอีก ซึ่งก็บอกได้เลยว่ามันไม่ใช่ยุคของ comedy school life ฮาเร็มจริงๆนั่นแหละ แต่สำหรับ Kanojo mo Kanojo แล้ว บอกเลยว่าของโคตรดี ถึงจะกาวไปหน่อยก็เถอะนะ แต่ด้านงานแอนิเมชันนั้นทำออกมาโคตรจะดีเลย ทั้งการเคลื่อนไหว การเล่นมุกตบมุก ซึ่งบอกเลยว่าไม่ได้เจออนิเมะแนว comedy comedy ดีๆแบบนี้มานานมากแล้วนะ แถมตัว OP และ ED เนี่ยก็ยังทำออกมาดีอีกด้วย
ルラタタンあいやいやいや、嫌なことばかり目につくんです。誰がどうなったっていい。開けて管理内緒をどうぞ捨てちゃえ眠る常識なんて。あああああ
และนี่ก็คือเหตุผลที่ผมยกมานำเสนอในวันนี้นะ เอาตรงๆเนี่ยเหตุผลที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่ปัจจัยส่วนหนึ่งนะ แต่ถ้าหากดูแล้วมันสนุกเนี่ยผมว่ามันก็คุ้มค่าที่จะลองแหละนะ และบอกเลยว่าเรื่องนี้คุณจะได้รับความสนุกอย่างแน่นอน แต่กลับกันคุณก็ต้องแลกมากับสมองที่สูญเสียไปอะนะ โดยเรื่องนี้ทุกคนสามารถหาดูได้แบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่ Muse Thailand หรือ Bilibili Thailand เลยนะครับ ซึ่งก่อนที่จะจบคลิปเนี่ยผมขอพูดอะไรนิดหนึ่งนะ ก่อนที่ผมจะได้ดูตอนหนึ่งเนี่ยผมแอบกังวลอยู่นิดนึงนะครับผม ตรงที่เรื่องเนี่ยมันทำโดยสตูดิโอเทสึกะโปรดักชั่นเพราะจากผลงานแฝด5ภาคแรกเนี่ยตัวแอนิเมชันเนี่ยมันดูแปลกๆ แถมโครงหน้าของตัวละครเนี่ยยังมีบูดเบี้ยวๆมาให้เห็นอีก ผมเลยแอบกังวลนิดนึงว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะดีหรือเปล่านะ แต่ด้านของลายเส้นเนี่ยผมค่อนข้างจะวางใจแล้ว เพราะว่าดูจาก PV เนี่ยมันดีมากๆเลย แต่หลังจากได้ดูตอนที่1ไปเนี่ยบอกเลยว่าไม่คิดว่าเขาจะทำออกมาได้ดีขนาดนี้นะครับ อย่างที่บอกไปว่าทั้งการเคลื่อนไหวการเล่นมุกตบมุกที่ทำออกมาได้ดีโคตรๆเลยนะ นี่คงเป็นเรื่องหนึ่งที่คุณไม่ควรพลาดเลยนะสำหรับอนิเมะในซีซั่นซัมเมอร์นี้ และสำหรับใครที่ดูเรื่องนี้มาแล้วเนี่ยอย่าลืมมาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับขอร้องแล้วนะครับคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะ ไม่ใช่ว่าดูอย่างเดียวสิโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเอาเป็นว่าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเจอกันคลิปหน้าครับรักน้ำรักปลาล็อกเอาท์
遥か未来へ今駆け出したんだ。まだ見ぬ不安すら全て越えて、あの日描いた僕が僕であるために、いつの日かページの続きが今日、君という希望という。